สวัสดีพวกแก วันนี้ฉันจะพามาชมการจัดนิทรรศการนวัตกรรม PHP ครั้งที่ 1 ที่พี่ปี 4 สาขาสาธารณสุขศาสตร์ และการส่งเสริมสุขภาพ เขาจัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยในงานเนี่ย เขาจะเอานวัตกรรมที่เขาสร้างขึ้นเอง มาจัดเป็นบูธนิทรรศการ ให้น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 1 2 และ 3 ได้ร่วมชมและให้คะแนนนวัตกรรมที่โดนอกโดนใจ และแน่นอนว่าฉันเองก็เป็นหนึ่งในผู้จัดนิทรรศการนี้ ไม่รอช้า ฉันจะพาพวกแกไปชมบูธของฉันเลยละกัน ไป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  บูธของฉันมีชื่อว่า Freshy Spray สเปรย์ส้มโอขาวใหญ่ปรับอากาศ แนวคิดที่ทำให้ฉันได้จัดนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาก็คือ ก็ตอนที่ฉันไปฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพวัดวรภูมิ เขามีผู้ป่วยที่มาขอรับยานอนหลับ จากการที่ฉันได้สอบถามเนี่ย ก็เกิดจากปัญหาความเครียดสะสมนี่แหละ ซึ่งความเครียดเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ปัญหาการนอนหลับเท่านั้นนะ เผลอๆ ปล่อยไว้นานๆ จะทำให้เกิดโรคได้ เช่น โรคปวดหัวไมเกรน รวมไปถึงโรคซึมเศร้า ณ จุดๆนี้ จึงเป็นการจุดประกายความคิดอันเปล่งปลั่งของฉันขึ้นมา ที่อยากจะคิดค้นนวัตกรรมที่สามารถช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายความเครียด ฉันเลยหยิบยกเอาเปลือกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ที่เป็นวัสดุเหลือใช้ มาจัดทำเป็นสเปรย์ปรับอากาศ โดยนำในส่วนของเปลือกเขียวมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เพราะในเปลือกส้มโอเนี่ยมีกลิ่นซิตรัสที่มีส่วนช่วยในการผ่อนคลายความเครียดทำให้รู้สึกสดชื่นเมื่อสูดดมเข้าไป และฉันเองก็ได้แต่งกลิ่นเพิ่มเติม โดยนำเอากลิ่นของน้ำมันหอมระเหยดอกแก้วเจ้าจอมใส่เข้าไปด้วย เพิ่มความหอมละมุน นุ่มนวลเย้ายวนใจ เมื่อได้ทำการทดลองฉีด พร้อมกับสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้รู้สึกสดชื่น fresh แล้วก็รู้สึกหอมหวาน ละมุนไปพร้อมๆกัน เป็นการผสมผสานกลิ่นที่ลงตัวมากๆเลยเลยแก ต่อไปฉันจะพาพวกแกไปชมบรรยากาศในงานกัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย